ขอกราบสวัสดีนักเรียนทุกท่านครับ นี่อยู่ผมในการไปคงเรือมาอีกแล้ววันนี้ผมมาเล่น
ปึ๊บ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 อืมเชื่อ
ได้อเฮด อี พี สองนะฮะท่านผู้ชม
ชนะแบบสบาย
มามาเล่นกันเถอะได้อเฮด อี พี สอง
พี่ไปแป๊บนะขอชนะก่อน
เฮ้ยท่านมาเล่นเถอะ
แป๊บพี่ไปเล่นคนเดียวไปก่อนเล่นคนเดียวไปก่อนนะครับอืมชนะแล้วครับชนะเรียบร้อย
พี่มาแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอาละเสีย
เอายูทูบก่อนดีกว่า
ลองสิ
พี่ไปแป๊บนะพี่ไปเอาเองเลยแป๊บขอดู
เอาไป
YouTube ก่อน
เล่นสั้นๆมาเร็ว
นี่กำลังดูวิดีโอเพื่อรับตังค์
สั้นๆมาเร็ว
นี่ดูวิดีโออยู่มันเพื่อรับตังค์
เบาๆ เบาๆเบาๆเฮ้ยทำเล่นกับพี่มา
นี่มันมันเป็นวิดีโอเนี่ยมันกดออกไม่ได้
ไม่ใช่พอพอเสร็จแล้วมาเล่นกับพี่มา
โอเค เล่นคนเดียวไปก่อน ตอนนี้กำลังดูวิดีโอเพื่อรับตังค์
ตาเล่ นตาเล่นมาก่อน เล่นแค่หนึ่งวิดีโอนะ โอ้โหดู เอาให้หมดไปเลย วิได้กล่องรถด้วย เฮ้ยรถใหม่
เย่ได้ตังค์อีก
อุ้ยหมวกใหม่
ออก
ได้ฟอร์มูล่าวัน
ออกเลย
สุดยอด
ด่วน
รถ
เย็บพี่ไปกัน
โจเลย
แป๊บนะพี่ไป ขอแป๊บขอ
อ๋อ ได้ฟอร์มูล่าวัน
ขอ ขอกล่องก่อน กล่อง สองร้อยเหรอ ทำไมถึงเป็นสองร้อยอ่ะ แป๊บนะพี่ไปขอเล่นตังก่อน ขอเล่นได้ตังก่อนนะ
ตอนเร็วๆจะไปเล่นด้วยกันจะเล่นไหมเนี่ย
อ่ะสองพีใช่ไหมอ่ะเข้าละ
เข้าแล้วเหมือนกัน ไวไฟ นะ
มาแล้ว
มาแล้วท่านผู้ชม
มาแล้วมา
อ่า
มามา
จะเป็นตัวอะไรเอ่ยฟอร์มูล่ามันแน่นอน
นี่นั่น กูเป็นรถถังอ่ะ
เอ้าทำไมถึงมียูโฟด้วยอ่ะ เอ้า ฟอร์มูล่าวันมาแล้วโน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 
ไปเลย ตายซะอ้าว อ้าวชนะได้ไงอ่ะ
ได้สองลวดนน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 
อืมตายซะเปล่า
น เอาตันตายซะเอง
อันนี้ผม
นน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 
ผมชอบ The Mask Singer หน้ากากตะกองแอะ
น อ้าว
ชนะแบบฉิวเฉียด
เบาๆวันพูดเบาๆสิ อย่าพูดดังสิ
ผมชอบผมชอบ The Mask Singer หน้ากากตะกอง
สันพูดเบาๆสันพูดเบาๆสันพูดเบาๆสินะ
ตายเถอะ โอเค ที่ไปตายเองอ่ะ
อืมรู้ละ เล่นน้ำกันไหม
อี
ไม่ทันได้เล่นน้ำตายซะแหละ
เฮ้ยอันนี้อันนี้ถอยข้างหลังอ้าว
เล่นน้ำกันเถอะ อ๋อเทพครับ นุ่นนุ่นนุ่นนิน่จาเต่าครับนิน้จาเต่า
นี โอ ยจึ๊บอ่ะ
อ้าว สี่สี่แล้ว
อ่าเอาสุดท้ายเอาสุดท้าย
พี่บอสนชนะนะ
ผมว่างั้นอ่ะ ไปก่อนได้แล้วยูลาก่อนนะพี่อ่าอ่า
อ้าวเป็นไงพี่ชนะ
ชนะเฉยเอาใหม่เอาใหม่
ดอกกลาง
เอาใหม่เอาใหม่พี่ไป
กลาง กลางพี่ยังไม่ขึ้นเลย
พี่ไปเอาใหม่
ดีโฆษณามันก็มาเฉยหรือเปล่า หรือไม่มันก็หลุดไงไม่รู้ จอมันมืดไปเลย
ขอเป็นคนเดียวก่อนเด้อ
โฆษณามา รอแป๊บสิ โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กดไม่ได้
ตอนนี้ค่ะ
แป๊บนะกดไม่ได้ แป๊บนะกดไม่ได้แป๊บพี่ไปปิดเดี๋ยวเดี๋ยวบอกก่อนเดี๋ยวบอกก่อน
เบาๆอันนี้ตัดคลิปไม่ได้
ทำไมครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาใหม่นะครับผมขอออกแล้วเข้าใหม่ก่อน
พูดเบาๆสิซัน เนี่ย เร็วซัน รีบเข้าเร็ว
นี่เข้าอยู่
เข้าเสร็จยังอ่ะเร็วๆสิ
ยังเลย เดี๋ยวคลิปนี้เสร็จเราจะไปเก็บตังค์
โอ้ยดับเลย เราชมครับ ตอนนี้
วันนี้พอแค่นี้ก่อน
เราปิดเครื่องก่อนนะครับ เจอกันใหม่
สิครับ มีคนนั้นเข้าอยู่ เข้าอยู่นั่นนะ ขอเล่นคนเดียวก่อนเด้อ ขอเล่นคนเดียวก่อนนะ
พูดเสียงดัง
พี่ไปขอเล่นคนเดียวก่อนนะ
พูดเลย
พี่ไปขอเล่นคนเดียวก่อนเด้อ
พูดเลย
อุ้ยไอหัวฟักทอง
มันพูดเบาๆส
พี่ไปมีหัวฟักทองด้วย
ิ
อ้าว ไม่ชนะดิ ไปชนะเฉย ไปอ้าวพี่ไป ทำไมถึงเป็นแบบนี้ แกฉันจะฆ่าแก อ้าว ตายไปด้วย เอาใหม่
เกมนี้เคยเล่นแล้ว ใช่
อืม
แล้วพี่เคยเล่นพี่พี่เพิ่งรู้ไงเล่นใครเป็นตัวอะไร
เย่ชนะแล้ว อืมอ้าว แกชนะได้ไงอ่ะ
มันต้องชนะสองตัวให้ได้
นี่อ้าว
ต้องชนะสองตัวให้ได้นะ
ทำไมอ่ะ
เขาบอกให้ต้องชนะสองตัวให้ได้
ไปก่อนจึ๊บอืม อ้าวชนะได้ไงอ่ะ ฉันจะชนะแก ไม่ต้องอ่ะอุ้ย
ผ่านมาแล้ว
พี่ไปแป๊บนะ ขอ
ทำไมได้แค่ครึ่งจอเองอะ
ขอชิงถ้วยรางวัลให้ได้ก่อน โอ้ยชิ อืม
ขอโทษนะครับการคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้